พร้อมไปต่อแล้วครับ เราไปไหน เกาะสมุยนครศรีธรรมราช เดี๋ยวซ้ายไปอำเภอกาญจนดิษฐ์ครับ เราจะมุ่งหน้าตรงไปเกาะสมุย อ๋อเรายังไม่เข้าสู่เกาะสมุยเลี้ยวซ้าย เราตรงไปใช่ไหม ไปสมุยต้องไปท่าเรือเฟอร์รี่นะแต่เราจะตรงไปนครศรีธรรมราชยินดีต้อนรับสู่นครศรีธรรมราชนะครับเดี๋ยวเราจะไปแวะสักที่ก่อนไปเป้าหมายของเรานะครับน้ำตกสี่ขีดอีกสิบกิโล สี่ขีด waterfall แถวนี้ ดงทุเรียนครับ
นั่นไงกำลังออกดอก
นี่ก็จะเป็นสวนทุเรียน <laughs> ตัวนี้มันตัวอะไรนะฮะเรื่อง
ด้วงงวงช้าง
ด้วงด้วงงวงช้างใช่ไหมฮะสีมันสวยมากเลยผมเคยเห็นตามต้นลำไย
ใช่ ใช่ มีนะที่นี่มีแล้วเริ่มออกมาเยอะแล้ว
ใช่ไหมครับอืม
เจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนตอนนี้เจอแบบอยู่เป็นเป็น
อ๋อสีสวยมากเลย
ค่ะ
<laughs> ด้วงงวงช้าง
มันนั่นผมว่ามันค่ายมาแล้วนะพี่ มาเป็น
เรามาถึงแล้วนะฮะที่นี่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสี
ฮะ น้ำตกสี่ขีด
เออน้ำตกสี่ขีดน้ำตกเจ็ดสีที่ไหนอ่ะ
อยู่อุดร เอ้ยอยู่บึงกาฬ
อ๋อ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ เดินตรงไป ไปเลย จริงๆเรามาตรงๆแบบนี้ก็ได้นะ เราจะลงไปทักทายเพื่อนปลากันหน่อยดีกว่า ฝั่งนี้น่าจะมีที่ให้ลงไป พนักงานเริ่มทำงานแล้วขมักเขม้นด้วยนะ <laughs>